อู้ยได้ล่ะเฮ็ดแล้วบัดนี้
มัน
เออ
มันค้างเลย
ก็ได้กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลยอ่ะมื้อนี้ทุกคนเนาะก็มาหาอ่าสาวงามสาวลาวคือเก่าก็คืออ่าน้องพอลล่าทุกคนเลยก็มี FC หลายๆคนเนาะที่ทักทายเข้ามาว่าเฮ้อมาถ่ายทำน้องพอลล่าดุๆว่าซั่นซะอ่าเพิ่นก็มีหยังลงไลค์เนาะให้ยิ้มเพิ่นว่าหรือว่าใดๆแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปโอ้ไปล้มเนาะหรือว่าไป เว้าลมหรือว่าสอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับอ่าน้องพลล่าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรากลับไปหาน้องไปเลยทุกคน
สบายด
สบายด
โดย สบา
ี
ี
ยดี
สบายดีน้องพอลล่าอีกรอบนี่เนาะทุกคนอ่า
สบายดีทั้ง โดย เห็นแต่อ่ารอยยิ้มเพิ่นก็พอแหละเนาะทุกคนเนาะ ขนาดน้องเว้าบ่เก่งเด้นี่เนาะ
บางที หลายคนบอกว่าอ้าคือมาหาน้องพอลล่าดุแท้คนว่า
โดย
ก็มีมาแบบอ่ามี FC เพิ่นเฮียงห้องมาอ่าจังมาเนาะเพราะว่าอยากให้มาถ่ายคลิปหรือว่า มาอัดคลิปน้องพอลล่านี่ลงดุๆเพิ่นว่า
โดย
เป็นใดๆเพิ่นมักเบิ่งบ่หรือว่าใดก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
โดย
หรือว่าสนใจบ่หรือว่าใดๆก็ยังบ่จักตอนนี้ก็ฮะมื้อนี้น้องพอลล่าเป็นจังไดสิไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส
มื้อนี้อ่าวันหยุดเด้เนาะโรงเรียน
แม่นแม่น
อืมเดี๋ยวเรามาคือรอบแรกหยุดเองอะ
โดย
<laughs> รอบนี้ก็หยุดแท้ๆเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
อืมอืมๆ
โดย มาในมื้อนี้กินข้าวเที่ยงแล้วน้องหละ
กินแล้ว
อืม ได้หยังได้กิน
กินแกง แกงป่า
อืม โดยโดยอ่ามีทาง FC เพิ่นหั้นแหละก็เรียกร้องมาได้เพิ่นว่าอยากให้มาถ่ายทำน้องพอลล่านี่ดุๆเพิ่นว่า เพราะว่าน้องนี่นะยิ้มงามเพิ่นว่าเบิ่งแนวใดก็บ่เบื่อ <laughs> อ่า จั่งใดน้องหล่าแบบว่าเราได้ยินจากแบบว่า FC เพิ่นมักในตัวเรา รู้ อ่า ทางน้องนี่รู้สึกแนวใด
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกดี
ดีใจบ่
โดย
อืม ที่ว่ามีอ่าหลายๆคนเพิ่นเอ็นดูเนาะ อ่า เพิ่นก็ชื่นชอบ อ่า เบิ่งในรอยยิ้มของน้องเพิ่นว่าเบิ่งแนวใดก็บ่เบื่อ <laughs> มื้อนี้อยู่เรือนกับไผน้องหล่า
อยู่กับแม่เฒ่า
อืม แล้วแม่ของเจ้าเดะ
แม่ไปหยัดเตา
ไปยันเตาคือเก่า
อืมอือๆ โดย
อืมเป็นจั่งใด
คือ
สิถามสิเนาะทางแม่น้องพอลล่านี่บ่คิดอยากอ่ะเปิดใจแหน่บ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่าคันมีโทรศัพท์ เพิ่นว่าคันมีโทรศัพท์ก็ลมไปโลดเพิ่นว่า
เออ
อืมอือๆ
เออๆๆ โดย
เพราะว่ามี FC เขาอ่าเพิ่นเรียกร้องมาว่า คือว่าอิหยังก็สัมภาษณ์ลูกสาวแต่อยากร่วมแม่ว่าซี้หั้นนะทาง FC เพิ่นเลยอยากเห็นว่าซั่นว่าแม่น้องพอลล่าเพิ่นเป็นคนแนวใดหั้นนะหน้าตาแบบใดหุ่นฮ้อยแบบใดหั้นนะเพิ่นอยากเห็นว่ะก็เลยอยากมา
โดย โดย
โดย
ถามลองเบิ่งว่าเพิ่นน่ะพร้อมที่จะถ่ายคลิปบ่หรือว่าแนวใด ซึ่งมื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปหยัดเตา
เออ
โดย
อ๋อ
โดย คือ อ่า ยัดทุกมื้อบ่น้องหล้า
แม่น คันบ่มีเตาก็หยุด
อืม อืม คันบ่มีเตาเพิ่นก็หยุดเนาะ
โดย
อ่า พอได้ อั่น ซื้อ อ่า เกลือแป้งนัวเนาะน้องหล้า
โดย
อืม ๆ ๆ มื้อหนึ่งนี่แม่น้องไปเฮ็ดนี่ได้จักพัน
อันนี้ก็บ่รู้ เพราะว่าเอาเป็นงวด เฮ็ดน้อยก็ได้ เฮ็ดน้อยก็ได้น้อย เฮ็ดหลายก็ได้หลาย
อืม อือ ๆ แล้วแต่
ไล่
ว่าทางอั่น
ไล่ให้เป็นหน่วยแม่นบ่
แม่น
อื
อืม
เฮ็ดแบบเฮ็ดเหมา
ม ๆๆ โด
โดย
ย ๆ ทางแม่น้องก็บ่ได้พักผ่อนเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็
โดย
ซึ่งพอจั่งว่ามี FC สนใจเนาะบ่รู้กันว่าหน้าตาแม่น้องพอลล่างามคือน้องพอลล่าบ่หรือว่าแนวใด
โดย โดย
อ่าถามเบิ่งแม่เพิ่นแหน่เด้อว่าแม่อยากเปิดใจบ่มีคนสนใจว่าซี้
โดยๆ
อาเนาะ FC เพิ่นเรียกร้องมาหั้นนะ
โดย
อืม
นะ เดี๋ยวหาทุกมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยก็มาหาหลายเทื่อแล้ว ก็มาเรื่อย อ่า จั่งใด FC ผู้บ่าวผู้แพรวเข้ามาโอ้มาลมหลายขึ้นอยู่บ่
ก็พอมีอยู่
อืม อือ ๆ เป็นหนุ่มทางนั้นบ่ ฝั่งไทยบ่
โดย
เออ โดย ๆ หนุ่มทางลาวนี่ยังบ่ทันมีบ่น้องหล้า
ยัง
คือทางน้องบ่อยากลมนำเพิ่นบ่ หรือว่าเพิ่นบ่เข้ามาเอง
อันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่น
อืมเพิ่นบ่ได้ทักทายมาเลยเนาะหนุ่มลาวเพิ่นนี่
อืมอือ ๆ ๆ
โดย
มีบ่แบบอ่าที่น้องพอลล่าแบบอ่าเล็งๆไว้หั้นนะอยากคุยแบบเป็นหลักเป็นตอเลยนะ
เออ
ยัง
ยังบ่
โดย
อืม อือ ๆ
อืมแบบสเปกน้องพอลล่านี่อยากได้แท้ๆนี่อายุเพิ่นประมาณใด
อายุบ่
โดย
บ่จำกัด
โดย
บ่
โดย
อืม อือ ๆ
อืม
จั่งใดก็ได้เนาะ ขอแค่ว่าทางน้องกับ อ่า แม่พึ่งพาอาศัยเพิ่นได้บ่
โดย
อืมอือ
อีกอย่างก็ต่างคนสองฝ่ายคุยเข้าใจกันเนาะ
ๆ โด
โดย
อืมอือๆ
ยๆ คือว่าอิหยังเกาะ มี FC เพิ่นอยากมาหาน้องพอลล่าบ่ แม่นบ่ เพิ่นเคยได้ อั่น บอกอยู่บ่ว่าอยากมาหา
ยัง
อืม ยังแม่นบ่
โดย
เออๆๆแต่เพิ่นก็
คันเพิ่นสิมานี่มาได้อยู่บ่
ได้
มาได้เนาะ
มาได้บ่
โดย
โดย เพิ่นก็อยากมาอยู่
เพิ่นอยากมา
อยากมาเบิ่งตัวจริงหั้นแหละ
แม่น ว่าตัวจริงนี่จะงามน่ารักคือในอ่ะวิดีโอบ่เพิ่นว่าหั้นนะอาทุกคน
โดย
ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นสิตะลึงเนาะมันเพราะว่าตัวจริงนี่งามกว่าในวิดีโออีก
โดย โดย อะฮะ
เพราะว่ากล้องแต่ละคนนี่มันจะบ่คือกันหั้นนะ
โดยๆ
อาแต่ว่าตัวจริงรับรองงามกว่าในวิดีโอทุกคนเลย
แล้วทาง อ่า ทางน้องพอลล่าคุยอยู่ทุกมื้อนี้น่ะ เพิ่นอายุประมาณเท่าใดน้องหล้า
เลขหก
เลขหกเนาะ
โดย
เอออือ
มีบ่แบบอ่าเลขสามเลขสี่ประมาณนี้นะ
ๆ มีบ่น้องหล้า
ยัง
ยังบ่ทันมีบ่
ยังบ่ทันมี
โดย
จะมีแต่เลขหกบ่
โดย
อาเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นเพิ่นอ่าต้องคุยแบบในนามใด
เออ
บ่
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
โดย
อืม
อืม
คือเพิ่นโทรมาทุกมื้อบ่
ก็โทรอยู่
อืม แสดงว่าเพิ่นก็ค่อนข้างว่าอยากโอ้อยากลมนำน้องพอลล่าเนาะ
โดย
อ อือ ๆ แล้วทางน้องพอลล่านี่คิดกับเพิ่นนี่แบบใดน้องหล้า การที่แบบว่าฟังคำเว้าคำจาของเพิ่น
เอาเอาเอาตอบตอบนิดนึงตอบ
ยิ้มแหน่
อ่าตอบให้ FC เพิ่นที่บางทีเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นอาจสิได้ยินแบบอ่าชื่นใจหั้นนะ
โดย โดย ก็รู้สึกดีอยู่บ่กับเพิ่น
ก็รู้สึกดีอยู่
อืม อือ อา แต่ว่ายัง อ่า เว้าบ่ได้เนาะ อ่าศึกษาเบิ่งใจกันไปก่อน
โดย
ต้องท่าให้เพิ่นอ่าชัดเจนมาเพิ่นบ่จั่งสิบอกได้
โดย
อืม
คือว่าอายุก็เป็นแค่เพียงตัวเลขเนาะน้องหล้า
โดย
ขอแค่ว่าคุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจกัน อ่า พึ่งพาอาศัยได้เนาะในอนาคตข้างหน้า
โดย
ทุกคนเลย แต่ว่าอายุ อ่า สามสิบสี่สิบนี่ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ก็คือคันว่าเป็นไปได้นี่ อ่า อยากไล่อายุใกล้เคียงกันบ่ หรือว่าสมมุติแบบว่าคนที่แบบน้องสิเอามาเป็นคู่ชีวิตอะดีนี่ บอกได้บ่ว่า เอ้อ อยากไล่อายุประมาณส่ำนี้
อายุนี้แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้อีก
แบบใดก็ได้บ่
โดย
เอาอย่างอย่างเช่นเนาะยกตัวอย่างอ้ายขอยกตัวอย่างว่าเพิ่นอายุหกสิบปีนี่
โดย
และเพิ่นนี่มักฮักในตัวน้อง และเพิ่นนี่อยากมาเอ้าขอหรือว่าหมั้นหมายไว้ก่อน
โดย
น้องพอลล่าจะออกความคิดเห็นแนวใด
โดย ได้บ่
อ้าเอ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 าพยักหน้าแล้วทุกคนเลยอ่าได้บัดนี้ ตอบได้อยู่บ่
ก็ ถามแม่ก่อน
โอ้
อืมอือ
อ้อ
ๆ ๆ ต้องถามแม่ก่อนเนาะ
ถ้าถ้าสมมุติว่าแม่อนุญาตเดะ
โดย อนุญาตก็บ่มีปัญหา
โอ้
อืมอือ
อ้อ
ๆ แบบว่าเพิ่นแบบอยากมาหมั้นหมายไว้ก่อน
ก็ แม่น
แต่ว่าให้น้องเรียนไปก่อนแหม
ก็คือมั่นหมายนี่เออแม่นถูกต้องมั่นหมายไว้ก็คือว่าง่ายก็จองตัวน้องไว้ก่อนอ่าแต่ก็ให้น้องเรียนจบทุกวิชาที่น้องอยากเรียนหรือว่าวิชาชีพที่น้องต้องการเรียนจบแหละเพิ่นจั่งจะสิมาสู่ขอหั้นนะ
โดย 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 อา
แต่แบบว่าคือแบบอ่ามั่นหมายไว้ก่อนเพราะว่าการคุยนี่มันก็ถ้าถ้าบ่มั่นหมายไว้เนาะถ้าเราบ่จับจองไว้น้องพลาก็จะคุยไปเรื่อยๆๆๆหั้นนะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าซั้น
อาๆ โดย โดย
อืมถ้าหากว่าเพิ่นพร้อมเนาะหรือว่าจะมาขอมั่นหมายไว้ก่อนแต่ทางแม่น้องพลานี่อนุญาตน้องพลาก็บ่มีปัญหาหยังเนาะอืมทุกคนชัดเจน
โดย เป็นแนวใดน้องหล้า ธุรกิจตอนนี้อยู่เรือน ขายเครื่องขายดีอยู่บ่
ก็พอได้ขายอยู่
อืม พอได้ขายอยู่เนาะ
โดย
โดยพอ
มื้อนี้ขายได้ปานใดละได้ปานใดมื้อนี้
ได้ประมาณสี่ห้าแสน
อ๋อ
อืมอือ
แต่ก็ต้นทุนดอก
ๆ ๆ
ต้น <laughs> ยังบ่ได้กำไรบ่
โดย
โดย
เออ
เออต้น
กำไรนี่ต้องขายเบิดบ่จั่งเห็นกำไรนี่
บ่ อันหนึ่ง สมมุติได้ขายอันหนึ่งแล้วเห็นโลด
โอ
เห็นประมาณจักพันกำไรน้องหล้า
้
สี่ห้าพันนี่แหละ
สี่ห้าพัน อืม อือ ๆ
ก็คือแบบว่าน้องไปรับมาเนาะอ่าอันหนึ่งห้าสิบพันซะน้องก็มาขายห้าสิบห้าประมาณนี้แม่นบ่
โดย แม่น
โอ
อื กำไรห้าพันกีบ
ก็เฉลี่ยซะเนาะไก่เฉลี่ยใส่กับน้ำมันหั้นนะ
อืม โดย
ก็ได้บ่หลายดอกว่าแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าน้ำมันมื้อก็มันแพง
โดย โดย
บ่มีไผสิมาอุดหนุนหรอกครับเหมาเนาะซุ้มไก่ที่น้องพอลล่าขายบ่เนาะว่าแนวใดอาผู้ใดสำหรับเลี้ยงไก่ตีหั้นนะอือมันเหมาช่วยน้องเพิ่นได้
โดย คือวันหยุดซี้ก็บ่ได้ไปดิ้นนำหมู่นำคู่
บ่ได้ไป
อืม คือ อ่า น้องบ่มักไปเนาะ คืออยู่แต่เรือนอยู่แต่นำแม่เนาะ
โดย โดย
ในบ้านนี่มีมีหมู่อยู่บ่หมู่แบบสนิทนี่นะ
อืม
มีอยู่
มีบ่อ๋อย้านว่าบ่มีหมู่มาในในในบ้านนี่ว่าซั่นซะ
โดย มีอยู่แต่ว่าทางน้องบ่ได้ไปเนาะ
โดย
เออ มื้อหยุดก็อยู่ร้านนำแม่เฒ่าบ่
แม่น
ในการแบบออกไปเล่นไปเที่ยวนี่บ่เบื่อแหน่บ่หรือว่าแนวใด
โดย
ก็ธรรมดา
ชินแล้วบ่น้องหล้า
ธรรมดาบ่
ธรรมดา
โดย
อืมย้านว่าโอ๊ยอึดอัดอยู่แต่ในเรือนบ่ได้ไปไสเบิ่งหมู่เขาไปเล่นไปเที่ยวจั่งซี้หั้นนะ
โดย
อืม
คือเคยอยู่มาแหล้วเนาะ
โดย
อ่า มันก็จั่งใดคนเราบ่เคยไปก็บ่คิดอยากไปเนาะน้องหล้า
โดย
มีแต่ว่าอยู่เรือนขายเครื่อง
ถ้าหากว่าหมู่จะไปเล่นมาเที่ยวก็มาหาเล่นอยู่เรือนเนาะแม่นบ่มาเล่น
โดย แม่น
อืมอือ
เรือนน้องพอลล่านี่ได้แม่นบ่
โดย
อืมแต่ว่าให้น้องพอลล่าไปนี่คือสิบ่ได้
โดยโดย
โดยคันไปหมู่มาเอานี่ก็ไปได้อยู่
ก็
แต่ก็บ่สู่ไปปานใด
อืม
เออเออ ๆ ๆ โดย หรือว่าโดนโดนไปเทื่อแม่นบ่
แม่น
อา เพราะว่าบ่ค่อยเห็นน้องพอลล่าไปดิ้นทางใด เวลา อ่า สมมุติว่าวันเสาร์อาทิตย์เอื้อยผ่านมาก็สิเห็นแต่น้องอยู่เรือนหั้นนะ
โดย
อยู่คนเดียวอีกบ่โอเค
โดย โดย ก็คิดว่า อ่า บ่มีหมู่ในบ้านแต่แค่ ที่แท้ก็มีเนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ ๆ แต่ว่าบ่มัก อ่า ไป อ่า ไปม่วนไปซื่น ไปเฮฮาเนาะ
โดย
เป็นใดบ่มักไปหรือว่าเป็นนำอ่าบ่มีรถขี่แหน่บ่หรือว่าแนวใด
โดย
รถขี่ก็บ่มีเดะเนาะ
โดย
อา
อืมอือ
ขับเป็นอยู่บ่รถก็
ๆ
<laughs> ขับยังบ่เป็นเนาะ
โดย
อืม
คันว่าสมมุติเนาะ อ่า สมมุติว่ามีคนซื้อให้นี่ เอาบ่น้องหล้า
โดย
ก็สิเรียนขับเนาะ <laughs> คันว่าขับบ่เป็นก็สิเรียนขับ
ในใจคิดแบบกล้าอยู่บ่คันให้ขับรถน่ะกล้าขับอยู่บ่ซั้น
สั่นอยู่
อืม
ก็ลองเบิ่งเนาะน้องหล้าเนาะ เผื่อว่า เอ้า เวลาเราอยากพาแม่ไปหั้นไปนี่เนาะ หรือว่าไปเวียกไปงานไปตลาดบ่
แม่น
อ่า มันก็สิได้สบายขึ้นเนาะน้องหล้า
โดย
อืม ก็ยังบ่มีรถ <laughs> ทางแม่เพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ สิลมมาผู้บ่าวก็
โดย
เออ คือทางแม่น้องพอลล่าขออนุญาตถามเนาะ เพิ่นก็อยากลมผู้บ่าวอยู่บ่น้องหล้า
โดย เพิ่นว่าคัน คันเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้แม่ก็ลม
เออ
อ๋อคือคือทางแม่น้องนี่
เออ ๆ ขาดแต่ว่าโทรศัพท์เนาะ
แม่น
อ่าขาดแต่โทรศัพท์แม่นบ่
อื
โดย
ถ้าหากว่าเพิ่นอยากลมหรือว่าอยากคุยอยากรู้จักน้องแม่น้องพอลล่านี่ก็อิหยังลงทุนซื้อโทรศัพท์ให้
ม
โดย
เพราะว่าถึงอั่นถึงจะคุยกันได้เนาะ
โดย
อืม
อื มอืม
อ ๆ ๆ คือว่าแหละเนาะ คันบ่มีโทรศัพท์เราก็บ่รู้สิติดต่อกันแนวใดเนาะ
แต่ว่าแม่น้องพอลล่านี่ก็
แม่น
อืม
อาจอยากลมอยู่แม่นบ่
โดย
อืม สักมื้อบ่าว อั่น ศิรัตจะมาเปิดใจแม่น้องพอลล่า อา
โดย ๆ
น้องพอลล่าก็บ่ บ่ห้ามหยังล่ะวะ
บ่
โอ้ อ้อโอเคโอเคทุกคนเลย
อืม คันว่าแม่เพิ่นสิมีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนี่พร้อมบ่น้องหล้า
ยังบ่รู้
อา
โดยๆ
ก็บ่แน่เนาะต้องให้เขามาคุยกันก่อนเนาะ
โดย
อ่า ว่าทางเพิ่นน่ะจะรัก
เออ
รักแพงน้องพอลล่าบ่หั้นนะ
ๆโดยๆ
อ่า บ่แม่นว่ารักแต่แม่แล้วบ่รักลูกบ่ได้เดะเนาะ
แม่บอกว่าคันรักแม่บ่รักลูกแบบนี้ก็บ่ได้
อา
เออ
นั่นนี่คือ
ๆ ๆต้องรักทั้งลูกทั้งแม่เนาะ
อันนี้คือ
แม่น
อา
ความจริงหั้นเนาะ
ทุกคนเลย แม่น มันจั่งสิอยู่นำกันได้เนาะ
คำว่าครอบครัวเนาะบ่ว่าจะเป็น
อืม
อ่า ลูกแท้แท้บ่หรือว่าลูก อ่า เลี้ยงหยังก็ มันอยู่ในครอบครัวเดียวกันมันก็ต้องรักแพงกันเนาะ
โดย
จั่งสิอยู่นำกันได้
โดยๆ
อา รักแม่แล้วบ่เอาลูกก็ทางแม่เพิ่นก็บ่เอานำกันแหล้วเนาะ
แม่นแล้วทุกคนเลย
แม่น
อืม ลูกเพื่อเลี้ยงเพื่อสิใหญ่มาสิให้คนอื่นมาชังบ่ได้เดะทุกคน เออ แต่เบิ่งจาก อ่า บ่าวศิรัตเบิ่งนี่ก็คือสิบ่มีผู้ใดชังน้องพอลล่าลงดอกเนาะ ยิ้มแฉ่บัดหนึ่งก็ลืมแล้ว <laughs> อา ยิ้มแฉ่บัดหนึ่งเขาก็ลืมหมดแหละ
โดย
อืม
ก็มีแต่ FC เพิ่นชื่นชอบ
แม่น
เพิ่นมักในตัวน้อง เพิ่นว่าโอ้งาม
น้องนี่ อ่าเป็นคนหยัง ใส่ซื่อเนาะ
อืม
น่ารัก อ่า เว้าจาก็ถะยังถนอม ถนอมตนว่าซั้นซะ แล้วก็บ่มักลิ้นบ่มักเที่ยวบ่มักหากินซุมแซวกับหมู่
โดย โดย
ซี้นะ ทาง อ่า FC เพิ่นเลยชื่นชอบน้องหั้นแหละ ปลื้มว่าง่ายๆก็ไป
แม่น
อ่า บางคนก็เป็น FC พันธุ์แท้ของน้องเลยก็มี อา
โดยๆ อา ก็มีแต่ว่าเราก็ อืม ท่าลุ้นต่อไปเนาะ ว่าสิลัด
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องพอลล่าเพิ่นเนาะ อ่า ในการร่ำเรียนก็ขอให้เรียนเก่งเก่ง อ่า เรียน อ่า
โดย
เซ็งให้ได้เนาะว่าซั้นซะ
โดย
อ่า ให้ ให้เก่งให้เป็นทุกวิชาว่าซั้นซะ
อือฮึ
อ่า การร่ำเรียนก็บ่มีหยังให้มาขัดขวางหรือว่าตกบกพร่องหยังจักอย่าง อ่า ก็ขอให้มีแบบ
โดย
อิหยังผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนเนาะในการเรียน
โดย
โดยๆ
อ่า เพราะว่าน้องพอลล่าก็อยากเรียนวิชาชีพอยู่ แต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็ขอไปให้ฮอดให้ถึงพู้นเนาะ
อืม
เพื่อมาสนับสนุน อ่า น้องน้องนักเรียนเพื่อให้มีอนาคตที่ดีว่าซั้นซะ
โดย
อ่า น้องพอลล่าก็สิได้หยังเกาะ
เพื่อแม่ก็ ยัดเตาเนาะ แม่ก็
อืม น้องพอลล่าก็แบบ
เพื่อส่งน้องเรียนแม่นบ่
โดย
เออ หาเงินคนเดียว
มาอั่น มาส่งเสริมเนาะให้น้องพอลล่าแบบหยังสมหวังในความฝัน
อืม โดย
ในการอยากเรียนตัดหยิบ อ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเรียนแพทย์เนาะ อาสองอย่างนี้ทุกคนเลย
โดย แต่คันเป็นแพทย์นี่เนาะ อ่า คนไข้คือสิหลาย <laughs> บ่ สิลัดเลย
คนไทยอะไรผู้ชายบ่หรือ
โดย
ถ้าว่าเรียนน่ะถ้าว่าเรียนแท้นี่
ก็เหมาะอยู่
อ่า บ่าวศิรัตจะเป็นคนป่วยคนแรก
บ่
จะมาทดสอบอ่าสาวแพทย์ใหม่หั้นนะ
เออ โดยๆ
เออถ้ามีมื้อนั้นนะว่าซั่นซะอืมๆๆๆ
อ่า ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าวสิลัดอ่า
โดย
ทางเราก็ได้มาหารบกวนเวลาทางน้องนี่ก็เป็นเวลาโดนนานแล้ว ก็อยากให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนเนาะ อ่า เพราะว่าโดนโดนสิได้หยุด <laughs> สิได้พักเทื่อ
อาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อว่าซั่นซะ
โดย
โดย
อ่าเสาร์อาทิตย์นอกจากว่าน้องพอลล่าตัดสินใจพักเอง
โดยโดย
อะ
ก็
สำหรับมื้อนี้ทางอ่าทีมงานก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะมื้อนี้เนาะโดยสบายด
โดย สบายดีี